มันจะมา stream ในนี้เลยวะ หรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้ ค่อนข้าง โอ้ ค่อนข้างจะ work ไหม
เนี่ยอันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ
ใช่ ค่อนข้าง โอ้ 16 15 ค่อนข้างจะ work ไหม
แต่มันซ้อนอันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ
ใช่ ค่อนข้าง ใช่ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวลองแชร์ เออ พี่ กูไม่เล่นเกมหมู เอาสิไม่เล่นเกมหมู เกมทำลายมิตรภาพ เดี๋ยวไปเล่นเอง ใส่ไว้แชทเลย <laughs> ไม่แล้วคือ เมื่อวานเนี่ย มันไลฟ์สองครั้งใช่ป่ะครั้งที่สองอะเผลอหลับเว้ยแล้วแม่งไลฟ์ต่อไป3 ชั่วโมงอะได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าด้วยโคตรแบบ
แม่งโคตรเจ๋ง
Baby what you want
หลับเป็นตายเลย
จุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เสียงปกติยังวะ ปกติแล้ว ไอตัวละครแปลกๆปะ แล้วขยับมัน เราควรขยับมันไหมไหม ยึบ ปึ๊บ
ไม่นะ ก็ปกติ
คุณลองเมนต์มาหน่อยได้ไหม
เม้นไปแล้ว
มันขึ้นไม่ขึ้นวะเอ้ยระเบิดขึ้นละ เออขอคอมเมนต์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่ม เมนยัง จะเขียนว่าไม่ขึ้นหรือเปล่า
อืมน่าจะต้องรอนะ
อันนี้นะ
เนี่ยขึ้นแล้วอันนี้ตัวจริงปะครับ
เฮ้ชัดสุด เฮ้ชัดสุด ไม่เด้งว่ะ เด้งไม่เด้งว่ะ อ๋อเด้ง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 ไม่เด้งว่ะ เด้งไม่เด้งว่ะ อ๋อเด้ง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 ไม่เด้งว่ะ เด้งไม่เด้งว่ะ อ๋อเด้ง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 ไม่เด้งว่ะ เด้งไม่เด้งว่ะ อ๋อเด้ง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  เด้งไปหมูเด้งเลย เสียงสะท้อนแล้วละอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอยู่นี่ ผู้ชมที่เข้ามาดูสองคนมีใครเข้ามาดูไหม สวัสดีครับดูพร้อมกันหนึ่ง ที่ดูพร้อมกันหนึ่งก็คือเรากับคุณ มี and you and you and me ปะ ปะวะ ฮีโร่
ใช่น่าจะมีแค่เราสองคน
เอ้ยไม่มีใครหรอก ไม่น่าจะมีด้วย มา ชวนเพื่อนกัน <laughs> นายพัชระ ส่งให้นายพัชระส่งให้ เย้เฮ้ เสียงปกติปะวะเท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  เสียงปกติปะวะเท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  โอ้เสียงมันอยู่ในโอ่งเลย เสียงปกติปะวะเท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  โอ้เสียงมันอยู่ในโอ่งเลย เสียงปกติปะวะเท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  เสียงในไลฟ์มันอยู่ในโอ่งเลย แต่คิดว่ามันค่อนข้างจะอยู่ในโอ่งนิดหน่อย คิดว่าตัวละครมันใหญ่พอยัง
เหรอผมว่าก็ปกตินะ
อ๋อ คิดว่าตัวละครมันใหญ่พอไหม อืม ก็จะพอ เออน่าจะ ประมาณนี้แหละจะให้ใหญ่ เออมันหรือว่ามันควรจะเล็กกว่านี้วะ เนี่ยจะให้ใหญ่ เออมันหรือว่ามันควรจะเล็กกว่านี้วะ เนี่ยจะให้ใหญ่
แบบ
เออมันหรือว่ามันควรจะเล็กกว่านี้วะ สวัสดีครับพี่น้อง คือต้อง สลับนนสลับนี้ เออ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 
เออผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ
มีคนมาดูไลฟ์ไหมนะ สองคน
คิดว่ามี
Me and you ก็มีคนหนึ่งเนี่ย มันจะได้ยินเสียงนิดๆปะ น่าจะได้ยินไหม หรือเปล่า
เอาแล้วเมนมาแล้ว
ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคยนอกใจ แม่งขึ้นว่ะ ขึ้นจริงขึ้นจริง มึงเม้นมามึงเม้นมาเม้นมาเรื่อยๆฉันกำลังจะ test ระบบ55645ใช่ครับพี่ผมไลฟ์ครับพี่ ผมจะไลฟ์ทุกๆวันศุกร์ครับ ผมสัญญาผมจะทำตามสัญญาโอ้ เอาแล้วปิดไหมครับโอ้ หรือเปล่าวะ เอาทักมา คุณพัดเม้นมาหน่อยสิถ้าคุณดูอยู่อะ เม้นมาหาฉันหน่อยฉันอยากรู้ว่าถ้าฉันเล่นเกมอยู่มันจะขึ้นไหม
น่าจะขึ้นนะ
อันนี้คือตัวละครมันขึ้นอยู่ใช่ไหมตอนเล่นเกมอะ
ขึ้นขึ้น
อ๋อ เม้นเม้นเม้นทุกคนทุกคนสามัคคีกันเม้นหน่อย ฉันอยากเห็นว่ามันขึ้นไหม เดี๋ยวเขาไปแชร์จอนะ นาทีนะ เม้นยังเม้นยัง อู คุโรบุตะ คุโรบุตะคุโรบุตะ คุโรบุตะฮึ พัง ไม่มีใครเม้นมาเลยเหรอตอนเนี้ย หรือว่าเมนไม่ขึ้นจริงวะ เออวะ
นี่มันก็ขึ้นนะ
เม้น
แต่คุณไม่เห็นนะ
มีคนเม้นเหรอ
ใช่
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
เนี่ยเปรียบเหมือนของไม้อะ
เออ ชิหายแล้วไม่เห็นเม้น ยังไงวะ FN F11 กูจะเห็นเม้นไหมเนี่ย เอ้า มาเห็นแค่นี้อะมันไม่เห็นในเม้นเลยทำไงอะ คุณพัท คุณพัทช่วยด้วย คุณพัทดูอะไรอยู่วะ คุณพัทช่วยฉันด้วย อืม อืม
ผมว่าผมไปละ
โอเคเลยสู้ๆนะ โชคดีจ้า
ขออนุญาตนะ
หลวงพี่ไขเควสเข้าดิสมาหน่อยหลวงพี่ไขเควส ผมต้องการคนช่วยเหลือ วันนี้นะครับผมขอปิดไฟนะ แอปดำคืออะไร ทวิตเหรอ แอปดำคืออะไรทวิตกับ TikTok TikTok ผู้ติดตามไม่ถึงไงดิ ผู้ติดตามไม่ถึงไงดิตอนนี้ stream ไม่ได้ Help me please ไม่มีเมนคุณบัส help me เมนยังไงอะ มันไม่ขึ้นเมนอะ เคฟ ยังอยู่ไหม หากพี่อยู่โปรดตอบ เนี่ยในนี้เนี่ยไม่เห็นนะ หรือกูต้องเปิดไลฟ์กูวะ เนี่ยในนี้ปกตินะ กูอะไม่เห็น <coughs> ได้ไง เส้นจัง เออทำไมไม่เห็นเป็นเลย โอ้
มาแล้วเว้ย
สวัสดีครับ ไม่เป็นไรขึ้นนาเกียร์กันอะไรนะ อืม เปิดจากมือถือ กูต้องเปิดสองจอคู่กัน โอเคอะไรงั้น หนึ่งนะ กูจะลองเปิดสองจอคู่กัน แล้วกูต้องใช้ความพยายามเยอะ ไปนี้นะครับ เออแล้วถ้ากูเปิดสองจอแล้วกูจะวางอีกอันตรงไหนวะ แล้วกูจะวางอีกอันยังไงวะถ้ากูเปิดสองจอเนี่ย ดีครับแม่สวัสดีครับ มาได้ไง มาตอนไหน
อ๋อ
มึง
ทำไมเสียงเบาพุด เสียงเบาสุด
ฮัลโหล test พี่ได้ยินผมไหมพี่ ปรับเสียงปะ
ๆเสียงเจ้าเบาสุดๆไปเลย
จะ เบามากไหม มึง ลองออกดิสเข้าใหม่แล้วไม่กูเนี่ยต้องออกดิสเข้าใหม่อันนี้นะครับ เสียงปกติยัง ฮัลโหลเสียงปกติยัง ยิปปี้ สวัสดีครับคุณอโนยิปปี้ปีปี ยิปปี้ปีปีปี มัม สวัสดีค่ะ เสียง เออเคฟเสียงในไลฟ์อะเสียงในไลฟ์ปกติปะ เข้าไปดูไลฟ์ก่อน พี่อย่าเพิ่งร้องเพลงพี่ พี่อย่าเพิ่งอินดี้พี่ โหลพี่
ว่าไงว่าไง
ก็ไปดูในไลฟ์ก่อนในไลฟ์เสียงเบาเสียงดัง
เสียงพี่เบามากเลย
ในไลฟ์เสียงเบาเสียงดัง
เบาสุด
ในไลฟ์ด้วยอะนะ ฮัลโหลครับพี่ เสียงเบา
ๆทำไมเสียงพี่เบาจังอะ
ไปหนึ่งได้เดี๋ยวบูนใหม่แบบ ฮัลโหลครับพี่ได้ไหมครับ
เบาเหมือนเดิม
โอ้ เท่าเดิมเหรอ เท่าเดิมเหรอพี่
좋나 내가 뭘 해도
เท่าเดิมหรือไม่เจ้าฉันบอกเข้ามาสิ ดังละโอเค ดังมากไหม ผมเองพี่ก้านกล้วย
เดี๋ยวนะ
คนไหนอันโนมีตังค์ปะ เธออันโน มีตังค์ไหม
<gasps> โอ้ โอ้ ลำโพงอยู่ใส่วะ เอ็ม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 
มึงเดี๋ยวขอลงไลฟ์กันแป๊บนึงนะ ขอลงไลฟ์กันแป๊บนึงเดี๋ยวมาต่อ
เฮ้ย
อย่าดู11คนอัตราการแชท2ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ <laughs> 5คน5คนขอลงไลฟ์กัน ความจริงถูกเปิดเผยแล้วเอ้ย อะไร ขอลงไลฟ์ก่อนแป๊บนึงแป๊บใหญ่ๆเหรอ มึงเดี๋ยวขอออกดิสด้วยแป๊บนึงนะ